สวัสดีครับ เคยคิดไหมครับว่าเมืองริมฝั่งแม่น้ำโขงที่รวมเอาตำนานพญานาคสุดขลัง เข้ากับวิวทิวทัศน์ที่แบบ โอ้โห สวยตะลึง แถมยังมีวัฒนธรรมสามแผ่นดินผสมผสานกันอย่างลงตัวเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไง วันนี้แหละครับ เราจะพาไปเจาะลึกมุกดาหารจันทร์จังหวัดที่เหมือนกับเป็นเพชรเม็ดงามแห่งภาคอีสาน ที่รอให้เราไปค้นพบ นี่แหละครับ แค่คำพูดสั้นๆ ที่ว่าเมืองสวยริมน้ำโขงอีกแห่ง มันไม่ใช่แค่คำโปรยสวยๆ นะครับ แต่มันคือคำจำกัดความที่ใช่เลย ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยใช่ไหมครับ ถึงความสงบ ความสวยงามแบบเรียบง่ายริมแม่น้ำที่ซึ่งชีวิตของผู้คนไหลไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่น่าหลงใหลจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลย วิวสูงเสียดฟ้า สักการะสุดใจ เราจะพาทุกคนขึ้นไปชมความงามของมุกดาหาร จากมุมที่สูงที่สุด แล้วก็ไปสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนหัวใจของเมืองนี้กันครับ และถ้าจะให้เริ่มแบบปังๆนะครับ จุดสตาร์ทที่ดีที่สุดต้องเป็นที่นี่เลย ภูมโนรม แค่ชื่อก็ฟังดูรื่นรมย์แล้วใช่ไหมล่ะครับ การที่เราค่อยๆขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับเป็นก้าวแรกของการเปิดประสบการณ์ชมความงามของเมืองมุกดาหาร ในมุมมองแบบ Bird's Eye View เลยทีเดียว แล้วพอขึ้นไปถึงยอดภูมโนรมนะ โอ้โห สิ่งที่รอเราอยู่คือความยิ่งใหญ่อลังการขององค์พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปานนาคราชครับผม เป็นองค์พญานาคที่ดูน่าเกรงขามมากๆ เหมือนท่านคอยปกปักรักษาเมืองนี้อยู่เลย แล้วก็มีพระใหญ่ภูมโนรม พระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่เบ้อเริ่มที่ประดิษฐานอย่างสง่างาม ที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ศูนย์รวมจิตใจของผู้คนนะคะ แต่ยังเป็นจุดชมวิวที่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด อ่ะ ทีนี้มาถึงทางเลือกครับผม ถ้าคุณเป็นสายโมเดิร์นอยากเห็นวิวเมืองแบบ 360 องศา แบบว่าเห็นแม่น้ำโขงยาวไปจนถึงฝั่งลาวเลยนะ ต้องไปที่นี่ หอแก้วมุกดาหารครับ แต่ถ้าอยากได้ feel แบบสงบสงบซึมซับจิตวิญญาณของเมืองที่มันหยั่งรากลึกในประวัติศาสตร์ ต้องไปที่วัดศรีมงคลใต้เลยครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน มันเหมือนกับการเลือกว่าเราจะชมวิวจากมุมสูง หรือจะมองลึกลงไปในหัวใจของเมือง เลือกได้ตามสไตล์เลยค่ะ ไปกันต่อในส่วนที่ 2 เลยครับ มนต์เสน่ห์แห่งหินผาและสายน้ำ ที่นี่แหละครับ เป็นที่ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ความงามอันน่าทึ่งไว้รอเราอยู่ เอ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่านอกจากแม่น้ำโขงแล้วเนี่ย ธรรมชาติของมุกดาหารเขามีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างคำตอบก็คือ ภูมิประเทศที่มันแปลกตา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน และคำตอบก็อยู่ตรงนี้เลย เริ่มที่อุทยานภูผาเทิบ โอ้โห ที่นี่มีกลุ่มหินรูปทรงประหลาดๆ คล้ายๆ เห็ดยักษ์เลยครับ บรรยากาศเหมือนเราหลุดไปอยู่อีกโลกนึงเลยนะ ต่อด้วยแก่งกะเบา อันนี้เจ๋งมาก มันคือโขดหินกลางลำน้ำโขงเลยครับ ที่จะโผล่ขึ้นมาให้เราเดินเล่นได้เฉพาะช่วงหน้าแล้งเท่านั้น เหมือนเป็นเกาะมหัศจรรย์ที่ปรากฏตัวแค่ปีละครั้ง และสุดท้าย หาดมโนรมย์ ใช่ครับ หาด ที่นี่คือชายหาดริมน้ำจืด ที่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลเป๊ะๆเลย เป็นอะไรที่คอนทราสต์และน่าทึ่งมากๆ ครับ เอาละครับ จากธรรมชาติสวยๆ เรามาดูสีสันของชีวิตผู้คนกันบ้าง ในส่วนที่ 3 สีสันชีวิตติดฝั่งโขง เราจะไปสัมผัสชีพจรและวิถีชีวิตที่คึกคักของผู้คนริมแม่น้ำสายนี้กันครับ ถ้าพูดถึงความคึกคักเนี่ยนะ ต้องนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกเลย ตลาดอินโดจีนครับผม ที่นี่เป็นศูนย์รวมสินค้าจากทั้งไทย ลาว แล้วก็เวียดนาม บรรยากาศนี้จะเต็มไปด้วยเสียงต่อรองราคาและรอยยิ้ม เดินเพลินๆ แป๊บเดียว ระวังนะครับ อาจจะได้ของเต็มสองมือกลับบ้านโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะ พอตกเย็นปุ๊บ จากความวุ่นวายตอนกลางวัน จะเปลี่ยนเป็นบรรยากาศสบายๆ ที่ถนนคนเดินมุกดาหารเลยครับ ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักสตรีทฟู้ดชัดๆ มีของกินอร่อยๆ งานฝีมือท้องถิ่น แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังเพลินๆ ด้วย เป็นการปิดท้ายวันที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ไปเลย และสุดท้ายสำหรับ section นี้ คือการพักผ่อนหย่อนใจแบบเรียบง่าย แต่ว่ามันลึกซึ้งมากๆ ที่ท่าเสด็จครับ การได้มานั่งมองวิวแม่น้ำโขง ชมเรือที่เขาสัญจรไปมา ดูวิถีชีวิตของผู้คน มันคือความสงบที่แท้จริง ที่หาได้ไม่ง่ายๆ ในเมืองใหญ่เลยนะครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ตาคุณแล้ว แนะนำที่ต่อไป เราได้สำรวจมุกดาหารไปหลายที่แล้ว แต่แน่นอนว่ามันยังไม่หมด ทีนี้ก็ถึงตาของทุกคนแล้วล่ะครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเสน่ห์เมืองมุกดาหารเท่านั้นเองนะครับ ยังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้พูดถึง แนะนำกันมาเลยนะครับ ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ AI Guide Thailand สวัสดีครับ